พี่ไอคอนกินน้ำไหมคะ
ดีเลยพี่กำลังหิวพอดี
แม่ขอกินก่อนได้ไหมลูก แม่กำลังหิวน้ำอ่ะ
ได้สิครับ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะอ่ะพี่คอน
ทุยเค็มมาก ไหนบอกอร่อยไงครับ
ถ้าบอกไม่อร่อย ไอคอนก็ไม่ชิมสิลูก
ไอแอมเอาอะไรใส่ลงไปในนี้
ใส่ช้อนค่ะ
ทำไม่ได้ก่อนไอแอม
แน่จริงจับให้ได้สิคะ
ร้อนแบบนี้ได้เล่นน้ำทะเลคงดีนะไอแอม
เดี๋ยวไอแอมจัดให้ค่ะพี่อคอน เรียบร้อยแล้วค่ะพี่อคอน
เฮ้ยทำอะไรไอแอม
ทำน้ำทำอะไรให้พี่อคอนค่ะ
ไอคอนเห็นเกลือแม่ไหมลูกแม่จะทำกับข้าวอ่ะ
ไม่เห็นครับ
ไอแอมนะคะ เห็นไหม
ไม่เห็นค่ะ
แค่ลืมไว้ไหนนะ
ไอแอมมาทำลายหลักฐานช่วยกันเร็ว
ได้ค่ะพี่อคอนจะเล่นอะไรคะ
มันเล่นไม่ได้หรอกมันเค็ม
อุ้ยเท่
แค่นี้แม่ก็ไม่รู้แล้ว
เก่งมากเลยค่ะพี่อคอน
ไอคอนห้ามลงไปจับกุ้งนะลูก
รับทราบครับแม่ ไม่ลงแน่นอนครับแม่
ขยับลงไปทำไม
ลงมาดูใกล้ๆจะได้เห็นชัดๆครับแม่
เฮ้ย ไหนบอกว่าจะไม่ลงไงลูก
แค่ลงมานิดเดียวเองแม่
ไม่นิดเดียวแล้วมั้งลูก
นิดเดียวจริงๆค่ะแม่
ขนาดนิดเดียวนะเนี่ย ลงสักครึ่งแข้งเชียว
ไม่รักมากหรอกแม่ ไม่รักมากหรอกแม่ จริงๆ
ห้ามลงไปจับกุ้งนะลูก
รับทราบครับแม่ ไม่ลงแน่นอนครับแม่
ไม่เลอะมากเหรอลูก โอ้ยสภาพ แล้วแม่จะซักยังไงเนี่ยเสื้อผ้าเนี่ย
แม่คะได้ข้าวซื้อน้ำแข็งมาแล้วนะคะ
ไอคอนน้ำแข็งที่แม่ฝากซื้ออยู่ไหนลูก
อยู่บนโต๊ะค่ะแม่
ไหนบอกอยู่บนโต๊ะไง อยู่ไหนอะไอแอมเห็นน้ำแข็งแม่ไหมลูก
เห็นค่ะ
ไอแอมเห็นอยู่ตรงไหนลูกบอกแม่หน่อยสิ
ไอแอมเทให้ปลาแล้วค่ะ เทให้ปลาแล้วค่ะ
เทใส่อ่างปลา
ไอแอมกลัวปลามันร้อนค่ะแม่
ตายตายปานมาน้องตายแล้วเหรอลูก
เดี๋ยวไอแอมไปตักขึ้นมาให้ก็ได้ค่ะ
ไม่ทันแล้วล่ะไอแอม
ดีนะ มันยังรอดเนี่ย
ก็แค่กลัวมันร้อนกลัวมันร้อน